ศูนย์การเรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรศูนย์หลัก สำนักงานเกษตรอำเภอขามสะแกแสง นางสุมิตา พิวกลาง เกษตรกรต้นแบบประจำอำเภอขามสะแกแสง ในอดีตการทำงานในเมืองใหญ่ ด้วยวิถีชีวิตคนเมืองไม่ตอบโจทย์ในการใช้ชีวิต ตนเองจึงได้กลับมาทำการเกษตรแบบผสมผสาน โดยได้ปรึกษากับสำนักงานเกษตรอำเภอ โดยประกอบไปด้วยการเลี้ยงไก่ไข่ในพื้นที่ โดยตนเองได้ประยุกต์ใช้เทคโนโลยีต่างๆ อาทิเช่น การใช้แหนแดงเพิ่มความเข้มสีของไข่ไก่ การประกอบกิจกรรมการเลี้ยงสัตว์แบบผสมผสานชนิดต่างๆ เช่น การเลี้ยงวัวพันธุ์ การเลี้ยงเป็ดพันธุ์ไข่ ร่วมกับการเลี้ยงสุกรในพื้นที่ นอกจากนั้นคุณสุมิตายังได้รับการอบรมจากหน่วยงานทางภาครัฐต่างๆ เพื่อเพิ่มพูนทักษะและความรู้ในด้านต่างๆ อีกด้วย อาทิเช่นการอบรมการเป็นวิทยากรมืออาชีพ และยังได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานอื่นๆ อาทิ เช่น ศูนย์ขยายพันธุ์พืชที่ 3 อำเภอโนนสูง มาอบรมติดตามให้ความรู้แก่เกษตรกรร่วมอีกด้วย โดยมาให้ความรู้ในเรื่องการขยายพันธุ์พืช การตอนกิ่ง การติดตา การต่อยอดและการเพาะกล้า ร่วมกับสำนักงานเกษตรอำเภอขามสะแกแสงที่มาให้การสนับสนุนแก่เกษตรกร และติดตามคอยประสานงานตลอดเวลาร่วมด้วย โดยปัจจุบันเกษตรกรมีผลผลิตในแต่ละเดือนหลากหลายชนิด ทำให้ลดค่าใช้จ่ายในการดำรงชีพในแต่ละวันและยังมีเหลือเก็บในแต่ละเดือนอีกด้วย ในฤดูการทำนา มีการเตรียมดินโดยการหว่านปอเทืองก่อนที่จะดำกล้าในนาข้าว ร่วมกันเพื่อเพิ่มผลผลิต เป็นแปลงข้าวแปลงรวมที่ทำให้มีความสามัคคีในชุมชน และถือเป็นแหล่งที่ทำให้เกษตรกรได้มีการแบ่งปันความรู้ในงานด้านการเกษตรร่วมกันอีกด้วย ต่อมาเมื่อมีโครงการ1ตำบล1กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่เข้ามาทางสำนักงานเกษตรอำเภอขามสะแกแสง ได้นำโครงการมาพัฒนาร่วมกัน และต่อยอดในการดำเนินการ ทำให้เกษตรกรสามารถนำโครงการต่างๆ มาประยุกต์ใช้ในการดำเนินการโครงการ และมีความยั่งยืนต่อไป ก่อให้เกิดความมั่นคงทั้งทางอาหารทั้งตนเองและผู้อื่นตลอดมา ดังวิสัยทัศน์ที่ว่าเกษตรกรมีความเข้มแข็ง มีคุณภาพชีวิตที่ดี และมีรายได้เพิ่มขึ้น ขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ